สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีพฤษภนะคะ ในวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ในวันนี้นะคะ พระราหูจะอมพระอาทิตย์นะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีพฤษภนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในวันที่ 4 ธันวาคมนั้นนะคะ เป็นวันที่ดาวพระราหูอมพระอาทิตย์นะคะ ในช่วงระยะเวลาประมาณ 12.29 นาฬิกาไปจนถึงประมาณ 16.37 นาฬิกานะคะ ท่านผู้ชมชาวราศีพฤษภนะคะ ถ้าในช่วงระยะเวลานี้เป็นไปได้นะคะ ท่านก็ไม่ควรออกจากบ้านนะคะ ไม่ควรจะไปโดนแสงแดดหรือไม่ควรจะออกไปข้างนอกไปทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้ และถ้าเป็นไปได้นะคะ ช่วงระยะเวลานะคะ 7 วันก่อนหน้าวันที่ 4 และก็หลัง 7 วันของวันที่ 4 นี้นะคะควรจะระมัดระวังในสิ่งที่จิราจะพยากรณ์บอกท่านต่อไปนี้นะคะ ถ้าท่านสามารถนะคะ กันแก้แล้วก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านถ้าท่านสามารถนะคะ ภายใน 15 วันนี้สามารถที่จะโอเคควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่จิราพยากรณ์ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ท่านก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ท่านก็รอที่จะรับโชคในปีใหม่นี้ได้เลยนะคะ จุดแรกเลยนะคะ คือจุดที่ลัคนาชาวราศีพฤษภค่ะ มีดาวพระราหูดวงนี้นะคะ ซึ่งเป็น ไฮไลท์ที่สำคัญในคลิปนี้ก็คือมาทับที่ลัคนาของท่านตั้งแต่วันที่ 10 นะคะ กันยายนปี 63 แล้วนะคะ ส่งผลยาวไปเลยนะคะ จนถึงเดือนมีนาคมปี 65 ค่ะ เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลา 1 ปีครึ่งที่ดาวพระราหูดวงนี้มาทับที่ลัคนาชาวราศีพฤษภเกิดเหตุการณ์ต่างๆ มากมายกับท่านนะคะ บางท่านตกงาน บางท่านต้องออกจากงาน บางท่านต้องปิดกิจการไป บางท่านมีเกณฑ์นะคะ จะต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยตลอดจนนะคะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ สูญเสียญาติผู้ใหญ่ตลอดจนสูญเสียคนรักไปก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่ณวันที่ 4 นี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมชาวราศีพฤษภนะคะ สามารถนะคะที่จะตัดทิ้งในสิ่งที่ผ่านมา หรือไอ้สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นนะคะ เอามาเป็นบทเรียนกับท่านนะคะ แล้วเดินหน้าต่อไปเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ มองหาโอกาสมองหาอนาคตของตัวเองนะคะ อย่าท้อแท้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ณวันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จในปี 65 นั่นเองค่ะ เมื่อมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงตัวท่านเองแล้วนะคะและดาวพระราหูดวงนี้ก็มาจากภพการงานแน่นอนเลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะการงานของท่านนะคะอาจจะไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลของท่านจุดหนึ่งนะคะก็คือภพโชคลาภของท่านอีกจุดหนึ่งนะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็หมายถึงภพมรณะของท่านเพราะฉะนั้นในเมื่อนะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชคให้ลาภกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเกื้อกูลท่านในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นค่ะท่านจะต้องมาพยายามนะคะเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเขาไม่ปลื้มถ้าเขาไม่ชอบเราถ้าเขาไม่เห็นในความสามารถของเราเอาความดีเข้าไปนะคะในเรื่องของการงานเราก็ต้องทำงานให้จนสุดความสามารถค่ะโชว์ความสามารถของเราออกมาให้เขาเห็นนะคะเขาจะได้เห็นว่าอ่ะโอเคเรามีความสามารถอย่างไรสุดท้ายค่ะเขาก็ต้องยอมรับในความสามารถของเราขอให้ท่านนะคะมีความพยายามแล้วก็อดทนให้มากๆเลยนะคะในเรื่องของการงานในช่วงระยะเวลานี้ค่ะรับรองเลยนะคะถ้าท่านสามารถแก้ปรับปรุงตรงนี้ได้นะคะการงานของท่านในปี65ท่านจะรุ่งโรจน์อย่างแน่นอนเลยนะคะ ไฮไลท์ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ค่ะวันนี้นะคะดาวพระราหูอมพระอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นพระอาทิตย์ดวงนี้ก็อาจจะหมายถึงนะคะเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์และก็ญาติผู้ใหญ่นะคะ ก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวพระอาทิตย์นี้เป็นดาวเกี่ยวกับธาตุไฟถูกไหมคะแต่ไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำก็แสดงว่า อาจจะไฟตกน้ำนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของบ้านเรื่องของรถและก็เรื่องของญาติผู้ใหญ่นะคะช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีปัญหาบ้างเพราะฉะนั้นท่านจะแก้ปัญหาใดๆก็ตามนะคะไม่ควรจะใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหานะคะในเมื่อนะคะดาวพระราหูเป็นดาวธาตุลมใช่ไหมคะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟลมเป่าไฟนะคะให้กระพือเพราะฉะนั้นเราจะต้องสวนกระแสของดวงดาวที่กำหนดเรามาค่ะ เราจะไม่ใจร้อนนะคะเราจะต้องใจเย็นๆนะคะแล้วก็แก้ปัญหาทุกอย่างไปด้วยสติของเรานะคะ และดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ใช่ไหมคะมาอยู่ที่ภพคู่ครองแน่นอนเลยนะคะจะต้องเกี่ยวกับคู่ครองอย่างแน่นอนเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของความรักความผูกพันนะคะท่านจะต้องนะคะใจเย็นๆนะคะแล้วก็พูดคุยกันด้วยเหตุผลอย่าใจร้อนนะคะอย่าชะล่าใจในเรื่องของความรักนะคะอย่าเอาแต่ใจตัวเองในช่วงระยะเวลานี้ท่านอาจจะใจร้อนอย่างที่จีราบอกขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะให้มีสติให้มากๆค่ะอดทนอดกลั้นนะคะแล้วก็ชีวิตของท่านก็จะประสบความสำเร็จไม่ว่าเรื่องตัวเองไม่ว่าเรื่องการงานไม่ว่าเรื่องของความรักความผูกพันตลอดจนนะคะเรื่องอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะถ้าท่านนะคะใจเย็นๆแล้วก็ มีสติแล้วก็พยายามแก้ปัญหาไปให้ได้ดีที่สุดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดี ไปตามลำดับเลยนะคะการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ที่บอกให้ท่านผู้ชมชาวราศีพฤษภนะคะให้ระมัดระวังและก็พยายามแก้ปัญหาใน4จุดที่จีราบอกมาหรือ4เรื่องที่จีรากล่าวไปแล้วนั้นนะคะให้ไปในทางที่ดีขึ้นจากหนักให้เป็นเบาจากเบาก็ไม่ให้เหลืออะไรเลยนะคะนั่นแหละค่ะท่านก็จะรอรับนะคะของขวัญปีใหม่ในปีหน้านะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเมื่อท่านแก้ปัญหาทั้ง4เรื่องนี้ได้นะคะชีวิตท่านจะรุ่งโรจน์พอสมควรเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ